ผมว่าสิ่งที่ทำให้หลายคนเบื่อการเมืองก็คือ ไม่ว่าใครก็ตามที่ขึ้นมาเป็นผู้นำเนี่ยเราไม่เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน เวลาหาเสียงไหว้โอ้โหที่เขายังแซวเลยว่าไหว้ไหว้ไหว้หมดทุกอย่างขนาดขนาดเจอสุนัขยังไหว้ แต่ว่าพอมีตำแหน่งเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้สิ่งที่สัญญาไว้ก็ไม่ทำไอ้สิ่งที่บอกโอ้ยมี concern อะไรมีอะไรก็ไม่ทำ
จัดไป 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 จัดไป
อยากเห็นผู้นำจัดไป สิ่งที่เราอยากจะเห็นผู้ที่ชนะการเลือกตั้งจัดไปเนี่ยคืออยากให้เพิ่มเงินเดือนครับ อยากให้เหมือนกับสิงคโปร์ คือมาวันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนเขาก็พูดกันหมดแล้วครับว่าอาชีพอย่างรักษากฎหมายอย่างตำรวจบางคนเงินเดือนแค่นี้นายกรัฐมนตรีเงินเดือนแสนเดียวแต่ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยมาทำไมคนที่เข้ามาเล่นการเมืองแล้วก็เงินเดือนแค่แสนหนึ่งถึงมีโอ้โหทรัพย์สินเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านอะไรก็แล้วแต่คือมันเป็นสิ่งที่ประชาชนทุกคนรู้สึกอยู่ในหัวใจว่าคนที่เข้ามาบริหารเนี่ยไม่ได้ต้องการจะเข้ามาเพื่อพัฒนาประเทศตัวเองแต่ต้องการเพื่อที่จะมาบุฟเฟ่สมาคมบุฟเฟ่ก็คือเข้ามารับประทานผลประโยชน์ของประเทศฉะนั้นผมอยากจะให้ประเทศไทยทำแบบสิงคโปร์หรือประเทศที่มีการคอร์รัปชันน้อยที่สุดนั่นก็คือก่อนที่คุณจะให้คนเช่นตำรวจครูคุณต้องการให้ตำรวจไม่รับสวยคุณต้องการให้คุณครูไม่กักในการสอนเพราะว่าต้องการจะไปเปิดโรงเรียนแล้วก็สอนคือคุณต้องให้อาชีพที่สำคัญอยู่กินอย่างสบายก่อนเอาไปสิครับเงินเดือนสิบล้านแต่ถ้าเกิดคุณโกงแม้แต่บาทเดียวคุณเข้าคุกหรือคุณประหารอยากให้ผู้นำทำกฎอย่างนี้เพราะปกติเราเห็นข่าวข้าราชการโกงข้าราชการไปล่วงละเมิดทางเพศซึ่งจริงๆบุคคลที่เป็นตัวแทนของประชาชนถ้าเกิดทำอะไรผิดโทษมันควรจะคูณสองคูณสามคูณสิบซะด้วยซ้ำแต่เกิดอะไรขึ้นครับสิ่งที่ประชาชนปวดหัวโอ้ my god ก็คือเขาทำผิดฉะนั้นโยกย้าย สมมุติทำผิดกรุงเทพโยกย้ายไปจังหวัดอื่นมันเหมือนกับเป็นการบอกว่าคุณทำชั่วจังหวัดนี้คุณก็ไปทำชั่วกับจังหวัดอื่นแล้วอย่างนี้กฎหมายมันจะไปศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไงครับ สิ่งที่อยากเห็นก็คืออาชีพอย่างครูตำรวจอาชีพที่มันต้องการความใสสะอาดจริงๆคุณต้องอัดเงินเดือนให้เขา ให้เขาอิ่ม คุณไปทำผิดกฎจราจรหนึ่งร้อยบาทไม่สามารถจะไปยัดเขาได้คุณต้องให้ตำรวจเงินเดือนเป็นหมื่นเป็นแสนเช่นเดียวกับนายกเช่นเดียวกับรัฐมนตรีเงินเดือนคุณเอาไปเลยกี่ล้านเป็นสิบล้านแต่ถ้าเกิดคุณโกงแม้แต่บาทเดียวคุณคุก ตลอดชีวิตไม่ต้องเล่นอะไรเลยผมว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เราต้องการคนเก่ง เราต้องการ คนมีคุณภาพเราก็ต้องจ่ายเงินให้คุ้มกับสิ่งที่เขาจะต้อง ทำด้วย แล้วถ้าเกิดมีการปรับเปลี่ยนหมด ประชาชนเอง อย่างเราเองก็จะต้องเปิดใจด้วย คือการเป็นผู้นำประเทศไทยบางครั้งก็เข้าใจทำไมต้องชอบใส่เกียร์ว่างเพราะคนไทยเอาใจยาก ทำก็โดนว่าไม่ทำก็โดนว่ามันเลยทำให้ประเทศเราไปอย่างช้าๆ หลายครั้งที่เขาไม่ทำอะไรเพราะว่าเขาทำก็โดนด่าเขาทำซ้ายก็โดนด่าทำขวาก็โดนด่าทำกลางก็โดนด่าประชาชนก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่า เวลาผู้นำเนี่ยต้องการจะทำอะไรสักอย่างที่คุณคาดไม่ถึงหรือมันไม่โดนใจคุณมันคือดีนะครับเพราะอะไรฮะคุณอุตส่าห์เลือกเขาเป็นผู้นำ แล้วถ้าเกิดคุณกล่าวว่าผู้นำจะต้องทำในสิ่งที่คุณคิดคุณก็เป็นนายกได้ ฉะนั้นผู้นำจะต้องทำในสิ่งที่ตัวคุณเองคาดไม่ถึงตัวคุณเองไม่เข้าใจแต่จะต้องมีผลประโยชน์กับประเทศชาติในอนาคต นะฮะอันนี้ผมเองก็เข้าใจเพราะว่า เท่าที่ผมเห็น รัฐบาลทุกยุคอะบางคนทำอะไรดีก็โดนด่า บางคนไม่ทำอะไรก็โดนด่าเขาบอกงั้นก็ไม่ต้องทำอะไรเลยจะได้ไหนๆก็โดนด่าไม่ต้องทำอะไรเลย ฉะนั้น ถ้าเกิด สิ่งที่เราเห็นผู้นำจัดไปคือ benefit เงินเดือนทุกอย่างดีแต่โกงแม้แต่บาทเดียว เขาบอกนะครับในต่างประเทศประเทศที่มีการคอร์รัปชันน้อยสุดเขาจะบอกเลยบอกว่า คุณเป็นสสเงินเดือนแสนหนึ่งคุณกินไวน์ขวดละสองหมื่นก็โดนสอบแล้ว เพราะอะไรเพราะมันไม่ balance กันเหมือนกับคนเงินเดือนไม่กี่หมื่นคุณดันไปใช้มือถือสองสามหมื่นนั่นก็หมายความว่าคุณต้องมีรายได้จาก ที่ที่ไม่ใช่งานประจำนั่นหมายถึงคอร์รัปชัน ฉะนั้นจะต้องชี้แจงกันอย่างชัดเจนเลยซึ่งถ้าเกิดเราเห็นเนี่ยโอ้โหคนมีอำนาจ เงินนี่กองโอ้โหเยอะแยะมากมายแต่นั่นคืออดีตฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้คนรุ่นใหม่อยากเห็นก็คือ เงินเดือนคุณเอาไปเลยเอาให้อ้วกเลย แต่ถ้าเกิด คุณมี ทอนมีโน่นมีนี่คุณก็ต้องอ้วกเหมือนกันและพี่น้องประชาชนเองก็จะต้องใจเย็นแล้วก็จะต้อง เลิกอคติ ไม่ใช่บอกว่าอ่ะฉันชอบพรรคกอไก่ฉะนั้นพรรคขอไข่จะทำอะไร ดีแค่ไหนฉันก็จะด่าไม่ใช่นะฮะถ้าเขาทำดีก็ต้องว่ากันไปตามนั้น นะครับ เหมือนอย่างผู้ใหญ่ที่ผมเคยเคารพเขาบอกว่าเราคุยกันที่งานเราไม่ได้คุยกันว่าเราพวกใคร ฉะนั้นอันนี้ผมว่าสำคัญ นายก จะต้องเอาผลประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้งเหนือพวกพ้อง เหนือตัวเอง จะต้องเป็นนายกที่ ทำให้งานนายกเป็นงานที่ไม่น่าทำ อย่าลืม subscribe มาเป็นครอบครัว Champ Channel และถ้าคุณไม่อยากพลาดโชว์ดีๆแบบนี้ทุกวัน คุณจะเห็นคำว่า subscribe หรือติดตาม กดปุ๊บ ปุ่มแดงจะเปลี่ยนเป็นเทา ภาษาไทยก็จะขึ้นว่าติดตามแล้ว ยังยังยังไม่จบนะ มันจะมีรูปกระดิ่งขึ้นมาให้คลิกหนึ่งครั้ง แล้วจะมีสองขีดขึ้นมาซ้ายขวา จบ ง่ายๆ โดนๆ